โอ้ก็ไม่มีลมเดี๋ยวดีว่า
เนี่ยค่ะมันก็จะหนาวแบบเนี้ยเวลาเราเด็ด ไม่เอาเด็ดช่วงโรงแรมไปก็จำเป็นไม่แข็งแรงอยู่แล้วถึงเราไป ทำให้ เหมือนคน
นี่ตะกะแตน
มั่วเลยค่ะ
ยาวมันยาวมันโคไอ้นี่เล็กมาตอนมันขึ้นไป
จะสูง ได้นะ
จนเปิดมา
ทำได้แต่ว่านี่คือเขาโลกสุดเอาไปมันเจอสภาพแรง มาค่ะตัวนี้ถ้าวาน
มันเสียนะ
ไม่ก็ ตรงไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้
ค่ะได้ได้ถ้าไม่นานนั้นเขาว่าเจ้าหน้าที่ก็จะรับที่ข้างหลังพอดีพี่ มาถึงคำร้องออกชะโนดค่ะ
อยู่ด้านหน้าอกเอา เร็วร้อนใช่ไหม10 วันได้ค่ะไม่
ถึงตังตัวใช่ไหม
ใช่10 วัน
ว่าโลนะ พี่พอได้เลย ของร้านไม่น่าอยู่ว่านะ
ไข่
อ๋อปลาค่าย มันบอกนะ
มันบอกเป็นเกือบ ร้อยใบอะ
โอ้โหกว่าจะได้ พี่ขอลงดูลงเลยนะแต่ว่า
เรื่องค่ะ
ขอลงวันเดียว
ในเคล็ดลับนะตัวเซ็ตตรงนั้นเซ็ตมาตรงนี้แล้ว ซึ่งอันนี้อยู่นี่ตลอดอันนี้อยู่นี่แล้ว เราไปมาว่า ที่จะปิด
อ้าว
แต่ที่แย่งขึ้นมาหน่อย
มองมา มองมาสองคน
ก็คือเราตั้งใจปลูกผักปลูกแบบปลูกดิน เพื่อที่จะทำให้เป็นให้มีความปลอดภัยให้มากที่สุด เพราะว่าเหมือนเราให้ความสำคัญกับสุขภาพ
ครับ
เมื่อก่อนเรียนจบปุ๊บก็มาเปิดสอนขับรถอยู่8 ปี แล้วก็มาปลูกบ้าน
ครับ
พอปลูกบ้านมันจะมีพื้นที่รอบบ้านก็เลยมาเริ่มทำเกษตรก็ศึกษาทั่วไปใน YouTube
ครับ
ในอินเทอร์เน็ตทั่วไปเลยค่ะแล้วก็ใช้กับความชอบ
ครับ ครับ
พยายามที่จะให้มันเป็นออร์แกนิกให้มากที่สุด
ขณะนี้เราได้เครื่องหมายอะไรบ้างแล้วครับ
GAP ค่ะ
ครับ
เป็นผักปลอดภัย
กลุ่มลูกค้าของเรามียังไงบ้างครับ
ส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำ
ครับ ตอนนี้ผักที่ปลูกหลักๆนี้เป็นอะไรครับ
เป็นสลัดแล้วก็ kale
ครับ
ก็คือเป็นร้านค้าหน้าฟาร์ม
ครับ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าผ่านไปผ่านมาก็คือเหมือนบางคนมาดูงานก็มานั่งกินกาแฟแล้วก็ดูแปลงผักไปด้วย
ครับ
แล้วก็เราก็จะได้ขายผลผลิตของเราที่หน้าร้านด้วย
ครับ มีเครื่องดื่มอะไรที่เด่นๆเป็นพิเศษของที่มือเป็นดินบ้าง
เป็นน้ำเคลสกัดเย็นเป็นเคลที่เราปลูกเองในโรงเรือนระบบปิด
ครับคิดว่าแนวคิดของการทำเกษตรแบบนี้นี้จะเลี้ยงตัวเองหรือว่าเพียงพอกับการเป็นอยู่ไหมครับ
ก็อยู่ในเส้นทางที่แบบพอดีอะพอเพียงอะค่ะ ก็คือไม่ได้แบบได้กำไรเยอะมากแต่ก็พอเลี้ยงชีพไปได้ก็คือเรามีกินอะค่ะไม่เหมือนผักอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ต้องออกไปซื้อ เราก็กินถ้าเกิดเราส่วนมากตอนเนี้ยค่ะผักที่มีอยู่อะ แทบจะไม่ได้กินด้วยซ้ำ ออเดอร์ลูกค้าประจำเยอะ